วันนี้มาดามพามาดูงานพิมพ์หนังสือมาดามสามก๊กที่โรงพิมพ์ เพื่อให้เรารู้เส้นทางว่าการผลิตหนังสือแต่ละเล่มนั้นมีขั้นตอนยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ พอเราพิมพ์ต้นฉบับลงในคอมพิวเตอร์แล้ว ก็จะเข้าเครื่องสลักแม่พิมพ์ มีการจัดวางหน้าไว้เรียบร้อย จากนั้นก็มีการตัดกระดาษให้มีขนาดเท่ากับงานที่เราจะพิมพ์ พอพิมพ์เสร็จก็เอามาตัดแล้วก็พับ เสร็จขั้นตอนแล้ว ต่อไปก็ต้องละเอียดกันหน่อยค่ะ คือการเก็บเล่ม ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆ ถ้าหยิบขาดหรือหยิบเกิน ก็ทำให้หนังสือมีหน้าไม่ครบ หรือมีหน้าเกินกันเลยทีเดียวค่ะ พอเราได้ในส่วนของเนื้อหามาแล้ว ก็มาพิมพ์ปก เวลาที่เราจะพิมพ์ปกที่มีหลากหลายสี เราจะใช้เครื่องพิมพ์หลายตัว ในขั้นตอนนี้เราจะมาตรวจกันก่อนว่า เราตั้งเครื่องได้ตรงทุกสีหรือเปล่า ช่างก็จะใช้แว่นส่องขยายดู ตรวจให้ดีก่อนจะพิมพ์
ค่ะทุกคนคะหลังจากที่เขาเก็บเล่มแล้ว แล้วก็มาใส่กาวเข้าเล่มแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยหนังสือจะมาเป็นรูปแบบนี้คือเรายังเปิดไม่ได้ แต่ละหน้าเนี่ยเรายังเปิดออกไม่ได้นะคะ เราจึงต้องเข้าเครื่องตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องตัด3ด้านนะคะ เวลาที่เราเข้าเครื่องตัดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นแบบคือตัดขอบออกไปให้เรียบ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่ปกติเหมือนกับที่เราได้อ่านกันในวันนี้ละค่ะ
พอได้เล่มแล้วก็จะมีการ QC อีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงซีลแพ็คด้วยพลาสติก เพื่อส่งให้หน้าร้านหนังสือ และนี่ค่ะ คือเส้นทางการผลิตหนังสือที่มีรายละเอียดใช้ความปราณีตทุกจุด จนกระทั่งหนังสือดีๆ สักเล่ม จะส่งถึงมือทุกคนได้อย่างสมบูรณ์